วันนี้เรามา5เรามา5บวกกับ5กันนะให้ได้10นะครับเราไม่6บวกกับ3แล้วเราไม่7บวกกับ2แล้วมันยาก5บวก5ดีกว่านะง่ายๆนะครับเราจะเริ่มสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ ครับสาเหตุการอุบัติเหตุก็มีอยู่ประมาณ7ไปเนี่ยตามเนี้ย7ไป1 2 3 2 4 6 8 9 8 7 8ข้อนะครับที่เราประมวลมาแล้ว สาเหตุแรกของเราที่เราเจอกันคือไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเนี่ยนะไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันคนเขาก็คือ ที่เราเรียกกัน PPE นะเรียกภาษาอังกฤษกัน PPE หน่อย เราไม่ใส่อุปกรณ์ก็สาเหตุเกิดอุบัติเหตุได้นะเรามีอุปกรณ์ป้องกันบุคคลแล้วเราก็เข้าใจกันแล้วมีอะไรมั้งนะเราต้องใส่โดยระเบียบของไฟฟ้าแล้วก็ต้องใส่ อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล เราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลกันแล้วนะต้องใส่เป็น ระเบียบของไฟฟ้าอยู่แล้วนะต้องใส่ต้อง นี่ใส่เราไม่ใส่ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทำงานไม่ถูกขั้นตอนนะงานก็มีขั้นตอนเราขับรถเราก็มีขั้นตอนใช่ไหมทำอะไรก่อนผิดขั้นตอนก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องทำก่อนต้องไล่ก่อนนะเรามาเรียงเราขึ้นบันไดจะเป็นขั้นตอน1 3 4 5นะนี่ขั้นตอน นะเกิดอุบัติเหตุและงานไฟฟ้าด้วยเป็นความเสี่ยงสูง ใช่ไหมความเสี่ยงสูงนั้นผิดขั้นตอนมันก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ
บอกให้อดทนมาแค่นาที
เล่นกับเพื่อนหยอกล้อกับเพื่อนขณะทำงานก็เกิดอุบัติเหตุนะเล่นกันหยอกล้อกันอะไรเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุได้บางทีเราไม่รู้ว่านี่เพื่อนเป็นอะไรหรอก ก็เอาบีวิทไหมคุณดูเนี่ยบางทีเพื่อนเราเป็นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราต้องระวังนะอย่าเล่นกันหยอกล้อกันบางทีเพื่อนเราจะเครียดอะไรมาก็ไม่รู้เราไปเล่นเคยเล่นเมื่อวานก็เล่นได้ไอ้ แบบเนี้ยวันนี้มันจะเล่นไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมเราต้องดูสภาพดู คืออยู่ให้เป็นนะรู้ตรงนั้นนะหยอกล้อกันการเล่นกันใครผ่านมาก็มันเป็นภาพลักษณ์ไม่ดีนะส่วนตัวเราเองก็เจ้านายเห็นก็มองเราเล่นกันเนี่ยทำงาน ใช่ไหม องค์กรไฟฟ้าเขาก็ไม่ชอบไฟฟ้าดับในหมู่บ้าน ผ่านมาพวกเรากำลังหยอกล้อเล่นอะไรกันเลยเขาบอกไฟฟ้าดับพวกไฟฟ้าไม่ทำอะไรเห็นกี้เนี่ยเล่นกันตรงข้างนะข้างทางนะเขาก็มองไปงั้นเลยภาพลักษณ์มันก็ไม่ดีนะครับแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะหยอกล้อ ในที่ไม่สมควรเลยบางทีมันเล่นกันเคยใช่ไหม ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ร่างกายไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อมเรื่องสุขภาพนะสุขภาพไม่ดีปวดหัวตัวร้อนร่างกายไม่พร้อมจิตใจไม่ดี นะเสียหวยมาวันนี้ หวยกินมา <laughs> ร่างกายหงุดหงิดนะพร้อมแทงหวยบ้างอะไรบ้าง เงินไม่ออกตรงเวลาอะไรนัดเข้าไว้แล้วเนี่ยร่างกายไม่พร้อมนะนี่ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ความเชื่อนะเรื่องของรางของขลังนะก็เกิดเหตุได้นะเชื่อว่า ระบบอุบัติเหตุเราไม่เชื่อเราไม่เชื่อว่าเครื่องรางของขลังเชื่อได้ เราเป็นชาวพุทธเราเชื่อ เรื่องความศรัทธาความมีสติเราเชื่อ แต่เราเรื่องนี้เรามันว่ามันเป็นไปยากนะเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะที่ว่าไม่น้อยมากที่ว่าเครื่องรางของขลังจะช่วยเรื่องอุบัติเหตุได้ไม่เห็นมีใครพกพระแล้วไฟดูดไม่เป็นไรก็ไม่เคยเจอนะใช่ไหมเพราะนั้นเราพกพระก็ทำให้คนเรามองเราเป็นคนดีมีสมาธินะคุณขับรถใช่ไหมทุกครั้งคุณก็ขับรถคุณก่อนไปคุณก็มีสมาธิแล้วไม่ยกมือไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรความเชื่อแล้วก็ดีทำให้ใจจิตดี พอเราจิตเรานิ่งก็เหมือนกับเราถ้าสมัยนี้ก็บอกเรามีแอปอะนะใช่ไหมเราเปิดแอปความปลอดภัยแล้ว ยกขึ้นไหว้รถหน่อยไหว้สมาธิไหว้แม่จนาง เหมือนกับเราเปิดแอปความปลอดภัยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาข้อมูลวันนี้ใส่เข้ามาในแอปของคุณ เนี่ยวันนี้เอาไปใส่ในแอปนั่นเลยว่าความปลอดภัยยังไงมั่งเห็นไหมนะครับ แบบของขลัง ครับชอบงานเสี่ยง ชอบงานเสี่ยงก็นะคนไทยเรานะคนไทยเรานิสัยชอบเสี่ยงนะเราชอบความเสี่ยงมันตื่นเต้นดีแรกก็เลยนะตื่นเต้นความเสี่ยงเราเคยไงไม่เป็นไรนี่ว่าเมื่อวานนี้ นะตรงนี้ได้นี่ว่า บางทีขับรถนะเฮ้ยแยกนี้ไปได้ไม่เป็นไรหรอกไฟตัวนี้มันเคยมาประจำอะไรเงี้ยก็เสี่ยงใช่ไหมเฮ้ยไปประจำเฮ้ยมาประจำเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็นั่นแล้วอะไรเงี้ย ผมเห็นหลายครั้งเลยนะ เพื่อนๆขับด้วยกันนะบางทีเขาบอกเนี่ย พอแดงแล้วเดี๋ยวมันก็ปั๊บไปเขียวเลยไปเลยเนี่ยผิดนะก็เหมือนขั้นตอนเขาเนี่ยเขามีไฟ3 2 1เราก็ไม่รอไงปึ๊บไปเงี้ยนะบางครั้งไม่แน่ระบบพวกนี้ไหมเกิดใครก็ทางนู้นก็คิดเหมือนเราเงี้ยนะแล้วมันก็เกิดความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ถอดอุปกรณ์ป้องกันออกนะอุปกรณ์ป้องกันเล็กหลายอย่างที่เขาป้องกันเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องจักรต่างๆเนี่ยเราก็ไปบางทีชอบไปถอดออกความเคยชินนะผมเองก็ตอน ผมเป็นช่างมาก่อนนะเดี๋ยวบอกผมเดี๋ยวดูพื้นผมก่อนผมเป็นช่างมาก่อน ผมทำงานก่อสร้างทำงานไฟฟ้าภูมิภาคไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาก่อน เดินสายไฟตามท้องนานั่นแหละ ในโคราชสุรินทร์ก็ไปเดินมาเดินทำมาแล้วสมัยนั้น115โคราชสุรินทร์เคยทำมาแล้วนะตอนนั้นนะสุรินทร์มาแล้วก็อะไรอ่ะ โคราชสุรินทร์โคราชมาชัยภูมิเนี่ยบางคนชัยภูมิมาเนี่ย ทำตัวนี้มาก่อนไงก็เป็นช่างแล้วไปเรียน ชีวนามัยเรื่องความปลอดภัยมาทีหลังนะเพราะนั้นเรื่องนี้เราก็เขาจะให้ผมมาพูดเรื่องนี้ไงเราจะพูดใครเข้าใจเพราะว่าผมจะเรียกอุปกรณ์ถูกอะ อุปกรณ์นะอุปกรณ์เรื่องอุปกรณ์ที่คุณใช้ทำงานผมจะเรียกถูกเพราะจปมีหลาย ออกมาหลายอาชีพที่มาถูกทำจปนะบางคนเป็นศาสตร์พวกเคมีก็เป็นผมรู้เรื่องเคมีเรื่องสารเคมีเราไม่รู้เรื่องก่อสร้างเราก็รู้นะระบบสายไฟรู้จักพุลีรู้จักพุลีกิฟรู้จักลอกรู้จัก การต่อจอยต้น tension ต้น suspension เลยคอนเรารู้จักเราก็เลยมาคุยกันเข้าใจ ครับความเสี่ยงนี่กันนะ ความเสี่ยงก็เป็นสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็ไม่อยากให้ทำนะก็อย่าไปเสี่ยงนะเดี๋ยวเราจะมีการลดความเสี่ยงเราจะกำจัดความเสี่ยงโดยวิธีอะไรเดี๋ยวเราต่อไปจะต่อไปอีกนะ ครับ ถอดอุปกรณ์ไปแล้วนะ สุดท้ายคือความประมาทนะ ความประมาท พุทธองค์บอกว่าความประมาทเป็นสาเหตุของการเกิดกับความไม่ให้มนุษย์ประมาทนะเกิดความตายเจ็บป่วยได้ สุดท้ายที่พูดวันนี้ก็เรื่องความประมาทเนี่ยนะถ้าเราไม่ประมาท เราใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนะ ใช่ไหม ทำงานถูกขั้นตอนเราก็ไม่ประมาทนะ เราก็ไม่เสี่ยงเราก็ไม่ชอบเสี่ยงใช่ไหมร่างกายเราก็พร้อม นะครับอุปกรณ์ทุกคนอุปกรณ์เครื่องจักรเราก็ไม่ถอดออกอะไรเงี้ยมันก็ สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะเนี่ยสาเหตุหลักๆมันก็เป็นประเภทนี้แนวนี้ออกแนวนี้มากกว่า นะครับ มีใครถ้าไม่เข้าใจหรือนั่นถามได้เลยนะกดถามมาเลยกด มาถามมาเลย เร็วไปมั่งอะไรบ้างก็บอกนะบางทีจะเร็วไปใช่ไหมเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายโคราชนะวันนี้รุ่นสุดท้ายเลยเนี่ยคุณเป็นรุ่นสุดท้ายเลยโคราชแล้วลมครบหมดแล้วนะ ที่โคราชเนี่ยใครมีอะไรจะถามก็ถามมาเลยได้เลยนะครับ เรามารู้จักความเสี่ยงกัน ความเสี่ยงนะความเสี่ยงคืออะไร เดินข้ามถนน ก็เป็นความเสี่ยงนะ จะข้ามถนนก็ต้องเสี่ยง นั่งรถมาทำงานก็เสี่ยง นั่งประชุมอยู่เนี่ยคุณนั่งอยู่เนี่ยคุณก็เสี่ยงนะ นั่งอยู่ประชุมที่บ้านก็เสี่ยงเพราะเรื่องความปลอดภัยนี่เราไม่อยากใครเป็นไรไง พูดกันโดนมดกัดก็ไม่ได้นะ <laughs> ถือว่าไม่ได้ คนทำงานโดนมดกัดก็ไม่ได้เลือดสักหยดก็ไม่ให้มีหมดไปนั่นเสี่ยงนั่นแหละ นั่งประชุมซื้อหวยก็เสี่ยงใช่ไหมเป็นความเสี่ยงนั่นแหละ ทำงานทุกชนิดมีความเสี่ยง นะ ทำงานทุกชนิดมีความเสี่ยงนะเสี่ยงเราหนีไม่พ้นเวลามันทำเสี่ยงนะมันก็ต้องเสี่ยงนะ นี่เราหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับ เดินข้ามถนนก็เสี่ยงนั่งรถก็เสี่ยงนะ มันก็เสี่ยงแล้วว่าความเสี่ยงคืออะไรเอ่ยใครมาตอบกันหน่อยได้ไหม คุยกันหน่อยเปิดไมค์คุยก็ได้ฮะคุยกันได้ความเสี่ยงคืออะไรมาคุยเล่นๆคุยกันหน่อย อย่าไปประชุมเป็นทางการแล้วมันเครียดนะนั่งคุยกันเนี้ยมันได้เพลิดเพลิน เพราะเรามีเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย2 ชั่วโมง อีก2 ชั่วโมงอ่ะเห็นไหม2 ชั่วโมงเดี๋ยวจะพักสักเดี๋ยวสักชั่วโมงเดี๋ยวเขาพักหน่อยนะพักไปเพื่อนตัวผมเชื่อเลยว่าคนไม่อยากนั่งฟังเบื่อนะชุมเบื่อแล้วเรามาคุยมาอะไรกันไม่ได้เพลิดเพลิน นั่งคุยวิชาการผมก็พูดวิชาการเขาไม่เป็นนะพูดภาษาไปเนี่ยพูดแบบ ชาวบ้านถึงชาวบ้านอะไรเงี้ยนะน่าฟังครับพี่ประเสริฐว่าไงพี่ประเสริฐ พี่ประเสริฐกดไมค์นะพี่ประเสริฐ
ถ้าสมมติว่า
คุยกันหน่อยพี่ประเสริฐกดนะ
เราต้องมาตัดตรงนี้ใช่เราไม่
ไงครับ
เป็นไงบ้างสบายดี พี่ประเสริฐ สวัสดีครับพี่ประเสริฐนะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ประเสริฐอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่หัวทะเลครับโคราชครับ
หัวทะเลก็โคราชเลยนะหัวทะเลที่ไปชัยภูมิเส้นนั้นไหม
ครับผม
เส้นชัยภูมิชนบทเลยนะหัวทะเลอ๋อใช่เคยผ่านผมก็อยู่ชัยภูมิไง
ครับ
เดินสายไฟจากขอนแก่นไป
ครับ
นครสวรรค์ไปท่าตะโกหัวทะเลนี่เคยผ่านอย่างนั้นนะหัวทะเลมันเข้าชนบทได้นะ มันไปออกชัยภูมิได้เลยอ๋อ เป็นไงความเสี่ยงนะนึกออกไหมแปลว่าอะไรดีความเสี่ยง คืออะไรเอ่ยความเสี่ยง ความเสี่ยงแปลว่า
เดินข้ามถนนครับ
ข้ามถนนก็ความเสี่ยงนะใช่ความเสี่ยงข้ามถนนก็มีความเสี่ยงนะชีวิตนะ
ครับ
เราลองเสี่ยงกันนะ
มีความเสี่ยงตลอดเวลาครับ
ตลอดเวลานะ พี่เสิร์ชอายุไหร่พี่เสิร์ชอายุปีนี้อายุไหร่เนี่ย
ครับผม 38ครับ
38ชื่อประเสริฐโอ้โหไม่น่าแม่อายุ38ไม่น่าชื่อประเสริฐนะ <laughs> ประเสริฐเนี่ยชื่อเดียวกับพ่อผมเลยพ่อชื่อประเสริฐ คนโบราณไงชื่อประเสริฐประสิทธิ์ใช่ไหมชื่อผมก็โบราณเสริฐประสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
เสริฐผมไม่คิดว่าพี่เสริฐอายุมากนะชื่อประเสริฐอายุ38เองโอเคเอาขอบคุณมากคุยกันนะครับ
ครับครับผม
ครับครับครับ พี่ฝาดนะพี่ฝาดนะ พี่ฝาดอยู่ไหนครับพี่ฝาด
ปากช่องครับ
ปากช่องเหรออ๋อคนโคราชนี่พี่ฝาด
ครับผม
พี่ฝาดอายุไหร่นะพี่ฝาด
49ครับ
49โหเลขสวยเลย49นะพี่ฝาด
ครับผม
มีลูกกี่คนครับ
สองครับ
มีเมียกี่คนนะ
เมีย
ไม่หัวเราะเลยหัวเราะไม่ต้องตอบ <laughs> ไม่อย่าออกสื่ออย่าออกสื่ออย่าออกสื่อไม่ถามนะไม่เอาไม่ตอบก็ได้ตอบคำถามมันยังไม่รู้คำถามบางอย่างก็ไม่ได้ไม่น่าตอบกันนะ <laughs> อ๋ออยู่โคราชโคราชนะอ๋อโคราชอากาศดีนะครับ ทำงานมากี่ปีนะทำงานกับไฟฟ้ากี่ปีแล้วครับ
7-8 ปีได้ฮะ
โอ้โหรุ่นเก่าเลยดิ7-8 ปีก็รู้จักบริษัทสิริมงคลเนี่ยรู้จักไหม
รู้ครับ
เคยอยู่สิริมงคลป่ะ
เคยครับ
เคยใช่ไหมนั่นแหละผมว่าถ้า 7-8 ปีสิริผมก็อยู่สิริมงคลไง
ครับ
บริษัทสิริมงคลรู้จักพี่แอลพี่แอลรู้จักพี่แอลไหม
ครับ
เออดีพี่แอลตอนนี้ไม่เดินไม่ไหวไม่เดินมาแล้วแกไม่ออกมาแล้วพี่แอล
<laughs>
เมียเยอะเมียเยอะเบาๆไว้ที่เบาๆเมียเยอะพี่แอล <laughs> ความเสี่ยงนะครับรู้ความเสี่ยงกันโอเครับไฟซะเลยครับโอ้เจอพวกศิษย์เก่าสิริมงคลเลยเนี่ย ครับ ความเสี่ยงเขาบอกเป็นความน่าจะเป็น นะมันฟังมันเป็นวิชาการนะน่าจะเป็นคือจะเป็นทั้งบวกทั้งลบอะความเสี่ยงนะ คือเราเดินข้ามถนน
ครับผม
รถไม่ชนแล้วก็เอาบวกไป
ครับ
ใช่ไหม ไม่รถไม่ชนก็ถือว่าอ้าวไม่เป็นไรซื้อหวยไม่ถูก ลบไปใช่ไหมซื้อถูกเนี่ยความเสี่ยงน่าจะเป็นได้สองอย่างมันเป็นฟังแล้วมันเป็นแบบภาษาทางการหน่อยนะแต่ฟังน่าจะเป็นทั้งบวกทั้งลบอะความเสี่ยงนะถูกความเสี่ยงใช่ไหม
ครับ ครับ
ออก พี่เสิร์ชออกจากบ้านเมียสั่งซื้อราดหน้านี่ก็มีความเสี่ยงไหม
มีครับ
มีนะถ้าไม่ซื้อไปแม่งโดนแน่เลย
โดนโดนครับ
เสี่ยงไหม <laughs> ความเสี่ยงมันมีตลอดความเสี่ยงนะขับรถ
ค่ะเมีย
ก็ความเสี่ยงเยอะแล้วนะใช่ใช่นะ บอกวันนี้ซื้อพี่เสิร์ชซื้อราดหน้ามาพอนะ ถ้าลืมเนี่ยโหเสี่ยงแล้ว เสี่ยงต้องหาแก้ตัวไปเลยใช่ไหมต้องหาวิธีการแก้ตัว เรารู้จักความเสี่ยงกันแล้วนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาประเมินความเสี่ยงกัน นะครับ ประเมินความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงคืออะไรประเมินก็คือ กะว่านะภาษาชาวบ้านนะกะนะประเมินดูเงี้ยประเมินดูกะว่า มันจะเป็นบวกเป็นลบก็แล้วแต่กะว่าไงเฮ้ยประเมินอย่างเงี้ยนะเนี่ยรถที่วิ่งเนี่ยไอ้น้ำหนักนี่ทุกประมาณสัก2 ตันแล้วกะว่านะเนี่ยประเมินว่า2 ตันไม่กะยังไม่ชัวร์ยังไม่ได้ชั่งประเมินยังชั่งไม่ได้นะถ้าประเมินยังชั่งไม่ได้ชั่งแล้วจะบอกเท่าไหร่นะประเมินกะภาษาเราก็กะว่านะกะว่าประเมินความเสี่ยง ไอ้การประเมินความเสี่ยงเนี่ยมันมีอยู่ 7-8 วิธีนะแต่ละงานเนี่ยเหมือนกันรถเครื่องบินเขาก็ประเมินอย่างหนึ่งนะประเมินอย่างเครื่องบินเขาประเมินอย่างหนึ่ง โรงงานสารเคมีก็ประเมินอย่างหนึ่งวิธีการประเมินเขานะสารเคมีก็ประเมินอย่างหนึ่งพวกอุตสาหกรรมใหญ่ๆเขาก็ประเมินอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันแต่เราทำงานแนวก่อสร้างนะเราก่อสร้างซ่อมบำรุงเนี่ย เราก็ใช้วิธีนี้วิธี what if what if มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะไม่มีอะไรหรอก what if นะถ้าอะไร นะนี่เราใช้ประเมินแบบนี้วิธีถ้าเราใช้วิธี what if นะครับถ้าอะไรนี่ทำยังไงถ้าอะไรคืออะไรถ้าอะไรก็คือ เหมือนกับเราขึ้นต้นไม้เราก็มี what if อะถ้ากิ่งนี้หักจะทำอะไร นะเราต้องคิดไว้ก่อนเนี่ยมีสตินะเราขึ้นต้นไม้หลายๆคนที่ขึ้นต้นไม้ใหญ่เขาจะยกมือไหว้ต้นไม้ใช่ไหม เขาจะไหว้ต้นไม้ เขาก็สภาพเป็นท่านี้คุณขับรถไปกันนะก่อนขับรถคุณก็ยกมือไหว้แม่ยานางแล้วก็มีท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้นะ อะไรเงี้ยเรามีสติให้มีสติก่อนเหมือนกับสมัยนี้ก็เปิดแอปซะก่อนเปิดแอปความปลอดภัยซะในตัวเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเดินเข้าทางที่ก่อสร้างอะนะ เดินเข้าที่ก่อสร้างแล้วก็เราก็ต้องใส่หมวกไงถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราป้องกันไว้แล้ว นะครับ เราก็ใส่หมวกซะ นะเดินข้ามถนน นะเราก็ต้องเอ้ยพ้นไม่พ้นเจอ10 ล้อทำยังไงอะไรเงี้ยเราเดินทุกเราต้องเราเดินข้ามถนนเอ้ยเจอมอไซค์ทำไงอะไรต้องประเมินแล้วพ้นไหม ไอ้มอไซค์ไม่เท่าไหร่แล้วพอจะถีบได้แล้วก็เซเข้ามาก็ถีบไปนะว่า10 ล้อไม่ได้เว้ยแล้วก็ปล่อยไปก่อนประเมินแล้ว นะครับประเมินแล้วไอ้ไม่พ้นแน่เลยนะเรามี what if ท่าอย่างนี้ท่าอย่างนี้ครับ ครับ นั่งรถมาทำงานเราก็ต้องประเมินก่อนนี่ถ้าเกิดมัน ยางแตกทำยังไงวะเนี่ย ใช่ไหมถ้ายางมันแตกทำไมรถตกถนนทำไมจะประเมินทำไงเรามองนะมองที่จับไว้ก่อนถ้าจับที่ยึดหรือใส่ safety belt เฮ้ยคนขับเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอะไรเงี้ย เมื่อคืนก็ไปเล่นไปต่อกันมาแล้ว 2-3 ขวดอะไรเงี้ย พอเช้าเพื่อนขับก็เดินไปดูหน้ามันหน่อยมีกลิ่นละมุดเปล่าประเมินนะก่อนเฮ้ยกลิ่นละมุดมีเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไหมไอ้ไม่หมายให้เราขับเองก็ได้ว่าอะไรเงี้ยเห็นไหมประเมินก่อนแล้วก็ท่าเรามีท่าไว้ก่อนท่านี้ไหมถ้าเราขับเองเรียกว่าเดินดูยางรถรอบๆยางเคาะรถเคาะอะไร ไหมเรามีแผน2ต้องมีแผน2ไงเหมือนเสกก็เหมือนแผน2อ่ะเหมือนกับอินซีนกอินซีนะต้องมีแผน2ครับ นั่งรถมาทำงานนั่งห้องประชุมนี่ก็เหมือนกันนะเขาประเมินก่อนถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ย นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่บนนั่งที่บ้านถ้าเกิด มันพังลงมาทำยังไงเนี่ยเฮ้ยนั่งตัวนี้ดูเนี่ยมันปลวกมันกินหรือเปล่าบ้านเราเองนะ หรืออาจจะไม่คนอื่นไปนั่งกันดูว่ามันดูไงดูบนอะไรเห็นไหมเข้ามาเนี่ยนะประเมินซะก่อนนะครับ ซื้อหวยก็ต้องประเมินใช่ไหมผู้ให้หวยมานะคนไทย 99% ก็ชอบเล่นหวยนะผมเองก็เล่นหวย เราก็ต้องประเมินก่อนเขาให้นี่มาทำยังไงไหมแต่ทุกครั้งเราประเมินไปแล้วเราใช้ What if ตลอดอะแต่เราไม่เขาเรียกว่ารู้อะไรไหม เราก็มีการแทงให้5 6เราแทง6 5ให้ข้างบนแล้วแทงข้างล่างด้วยแล้วดักไปแล้วประเมินไปแล้ว เห็นไหมนี่เรา What if เขาเรียก What if ถ้าเกิดนี้ไปนี้ ถ้าเกิดออกถ้าเกิดมันกินหมดทำยังไงอะเงินหมดวันนี้ เฮ้ยต้องไปยืมหน่อยนะผมก็บอกต้องไปยืมพี่เสิร์ชแล้วไม่มีหมดแล้วยืมพี่เสิร์ชสัก200อะไรแล้วเราต้องมีท่าไว้ก่อนนะป้องกันไว้ถูกไหม ในฐานะที่เราเป็นขับรถกันนะผมมีคำถามจะถามหน่อยนะครับ เปล่าจะถามหน่อย มีคำถามจะถามว่า
ถามว่าไง